สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำน้ำคลอโรฟิลดื่มกันนะคะ วันนี้ก็จะมีใบไม้สีเขียว หลายอย่างค่ะ ผักชีลาว ใบเตย ใบบัวบก ใบมะยม ใบ ข่า ดอกผักบุ้ง อ่อมแซบ กะเพรา วอเตอร์เครส ใบตำลึง ใบมะนาว ใบหม่อน ใบโหระพา ใบก้ามปู ใบมะยม ประมาณนี้ค่ะ ใบตำลึง เราจะนำทุกอย่างมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หั่นปั่นรวมกัน เอามาดื่มเป็นน้ำคลอโรฟิลค่ะ ก่อนอาหารเช้าเช่นเดียวกัน เช้าหนึ่งเช้าเราจะดื่มสองอย่าง คือน้ำผลไม้ปั่นกับ น้ำคลอโรฟิลค่ะ เอาอีกอย่างหนึ่งมีใบกระเจี๊ยบแดง โอเค เดี๋ยวเราไปสู่ขั้นตอนการปั่นค่ะ